สวัสดีค่ะ วันนี้มังงะเรื่องเกิดใหม่เป็นของหวานท่านประธานแวมไพร์ตอนที่ 5 ถึงตอนที่ 6 ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณเพจผู้แปลมังงะแสนรัก ถ้าใครอยากอ่านเองหรือว่าอยากให้กำลังใจและสนับสนุนผู้แปล เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างนะคะ ในเพจยังมีมังงะสนุกๆให้น่าติดตามไปหลายๆเรื่องเลย เข้ากำลังใจและสนับสนุนผู้แปลกันเยอะๆนะคะ ผู้แปลจะได้มีกำลังใจในการทำผลงานออกมาให้พวกเราได้รับชมกันไวๆนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มฟังกันฝากกดไลค์ที่สำคัญมากๆๆๆกดติดตามคอมเมนต์ติชมเพื่อกำลังใจให้ด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มฟังกันเลย สนามกีฬามหาลัย ได้ยินมาว่าการเปิดหางานครั้งนี้มีธุรกิจใหญ่ๆไม่น้อยเลย เรซูเม่ของเธอเตรียมจะไปยื่นที่บริษัทไหนหรอ บริษัทพวกนี้ล้วนแต่เป็นสตาร์ทอัพ แต่ในอนาคตอีก 6 ปีล้วนกลายเป็นยูนิคอร์นระดับโลก เริ่มจัดเตรียมธุรกิจพวกนี้ก่อน อนาคตอาจมีโอกาสในการทำงานมากขึ้น ตามความสามารถในการทำงานของเราเมื่อชาติที่แล้ว ถ้าโชคดีได้เป็นตัวตายตัวแทนของผู้บุกเบิก ก็คงไม่ต้องผันตัวไปร้องเพลง ไม่เร็ว รีบยื่นเรซูเม่ อะ นั้นดาวมหาลัยจี้ชูหยวนนี่นา ตัวจริงสวยกว่าที่เขาพูดกันอีก ไม่รู้ว่างานสถาปนิกโรงเรียนปีนี้ เธอจะเข้าร่วมหรือเปล่า มีเธออยู่ด้วยจะได้มีสีสันมากขึ้น เพื่อนๆนักเรียนสู้ๆนะคะ การหางานครั้งนี้มีบริษัทดังๆไม่น้อยเลยล่ะ สามารถไขว่คว้าทรัพยากรมาให้โรงเรียนได้ถือเป็นเกียรติของฉัน สมกับเป็นเทพธิดาดาวมหาลัย อ่อนโยนมาก เทพธิดาลำบากแล้วล่ะ จี้ชูหยวน ชาติที่แล้วฉันถูกภาพลักษณ์แม่พักของเธอหลอกเอา ยกให้เธอเป็นเพื่อนเพียงคนเดียว ช่วยเธอด้วยราคาแสนถูก ให้รับเกียรติยศทุกอย่าง จนกระทั่งที่เธอร่วมมือกับไอ้ชายชั่ว ขโมยแผนงานของฉันไปถึงได้รู้ตัว หมายจะเอาแม้กระทั่งชีวิต ฉันถูกให้อยู่อย่างโดดเดี่ยวก็เพราะเธอออกแบบไว้ทั้งหมด มัวมัวไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ทำไมวันนี้ถึงมีเวลาว่างมาโรงเรียนได้ล่ะจ๊ะ เธอเป็นผู้หญิงขายตัวนี่นา ไม่มีเวลามาโรงเรียนยังจะไปไหนได้อีก หญิงขายตัว เธอมาทำงานที่นี่ไม่ค่อยเหมาะหรอกมั้ง <laughs> เสวียมัวมัว ถึงแม้ว่าพวกเกาเฟยจะทำพลาด ยังไงฉันก็จะทำให้ชื่อเสียงของเธอฉาวโฉ่ได้แต่อธิษฐานเป็นขอทานของฉัน ทุกคนอย่าพูดแบบนี้สิ เพื่อนมัวมัวอุตส่าห์มาจากเมือง X สอบเข้ามหาลัย S ได้ขยันมากเลยนะ <laughs> ถิ่นธุรการดารแบบนั้นใครจะรู้ว่าวิธีขยันอะไรกันนะ เทพธิดาก็ใจดีเกินไป ไม่รู้จักความน่าเกลียดของโลกมนุษย์ ฉันจะขยันยังไง ไม่ต้องให้ดาวโรงเรียนจี้มาใส่ใจหรอกนะ จริงสิ การแข่งขันที่รอคอยในครั้งนี้ ก็ยังคงได้รับเกียรติให้โรงเรียนของเราต่อไปละนะ จี้ชูหยวน ชาติที่แล้วฉันไม่รู้จักเธอดี ชาตินี้ยังคิดจะมาแบบเดิมอีกช่างไร้เดียงสา การแข่งขันทั้งหมดล้วนเป็นเพราะเธอแอบช่วยเราที่เธอพูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาหมายความว่าไง ทำไมเธอถึงเหมือนเปลี่ยนไปเป็นคนละคน หรือไม่ได้สนใจข้อความที่ทิ้งไว้ให้ ว้าวครั้งนี้เทพธิดาจะเข้าร่วมการแข่งขันอะไรหรอคะ ต้องได้รับอันดับดีๆมาแน่เลยและทำเพื่อศักดิ์ศรีของโรงเรียน ฉันจะตั้งใจให้มากๆ คุณคือจี้ชูหยวนนักเรียนดีเด่นคนดังของมหาลัยเอสนี่เองนี่คือหนังสือเชิญของบริษัทเรานะครับ สวัสดีครับนี่คือหนังสือเชิญของทางบริษัทครับ อุ๊ย หนักจังข้อเสนอของฉันมีเยอะมากเลยอะ ขอโทษนะมั่วๆเธอช่วยฉันถือหน่อยได้ไหม เออ หืม ใหญ่นี่ไม่ได้ถามความเห็นฉันก่อนหนีไปตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย เชื่อมั่วๆวันนี้มันหมายความว่าไงหรอไม่อยากหาเงินแล้ววิทยานิพนธ์ที่คุยกันครั้งก่อนเธอก็ยังไม่ได้ส่งมาให้ฉันเลยศาสตราจารย์เตือนมาแล้วนะ ฝ่ายตรงข้ามได้ทำการเปิดโหมดการตรวจสอบเพื่อนแล้วคุณยังไม่ใช่เพื่อนของเขารบกวนทำแบบขอร้องการตรวจสอบ หี เชื่อมัวๆทำแบบนี้หมายความว่าไงกันฮะกล้าบล็อกฉันเหรอ ในเวลาเดียวกัน พี่ยังยุ่งกับการหาเงินอยู่ไม่มีเวลามาสนใจน้องหรอกนะเบ้ ฉันถูกเชิญไปสัมภาษณ์แล้วล่ะเป็นบริษัทเทคโนโลยีเฉินเฟิงที่จะพัฒนาได้ดีที่สุดต่อจากนี้6 ปี เยี่ยมมากเลย จะต้องคว้าโอกาสมาให้ได้ต้องหาซื้อชุดที่เหมาะสมก่อนเสื้อผ้าของฉันตอนนี้ซ้ำซ้อนเกินไปแสดงถึงการไม่เห็นความสำคัญของการสัมภาษณ์ ขอดูราคาเสื้อผ้าน่ารักน่ารักเป็นที่นิยมในท้องตลาดหน่อย เสื้อผ้าที่เหมาะสมหน่อยแพงขนาดนี้เชียวนั่นมันเงินกินข้าวทั้งเดือนเลยนะ <laughs> น้องเงินจ๋าอย่าเพิ่งไป เสียมัวมัวทำไมเธอถึงบล็อกฉันฮะมาขอโทษฉันเดี๋ยวนี้เลยแล้วฉันจะให้โอกาสเธอหาเงินอีกครั้ง จีชูหยวน แหล่งผลิตเงินมาส่งถึงหน้าประตูอย่าโทษว่าฉันไม่เกรงใจล่ะ ที่เธอต้องการไม่ใช่ต้องการวิทยานิพนธ์หรอกเหรอเอาอีเมลศาสตราจารย์ให้ฉันสิฉันเขียนเสร็จเดี๋ยวส่งไปให้แทนเธอเองแต่ว่าเงินน่ะฉันต้องการ10 เท่า ราคาเพิ่มขึ้น10 เท่าเธอจะปล้นกันเหรอ นี่มันก็แค่เงินซื้อกระเป๋าใบเดียวเองวิทยานิพนธ์ไม่มีค่าพอสำหรับราคานี้เหรอ เธอไม่ตกลงฉันก็ไม่ฝืนใจลาก่อน เดี๋ยวก่อน10 เท่าก็10 เท่า ถ้าหากเธอไม่เขียนในโรงเรียนก็ยังหาคนระดับเท่าเธอไม่ได้ มัวมัวอย่าโกรธเลยนะฉันล้อเล่นเองพวกเราเป็นเพื่อนกันนี่นาตอนที่เธอลำบากมีเวลาไหนบ้างที่ฉันไม่ช่วย ชิ ฉันลำบากรวมเป็นเพราะเธอเป็นคนทำนั่นแหละมั้ง <laughs> แล้วเงินล่ะจ๊ะ หืมน่าเลือดมากแม่ โอนเงินในอาลีเพย์ไปแล้วนะ วันที่ 25 ก่อนเวลาเที่ยง ต้องส่งไปให้ถึงศาสตราจารย์นะ ได้ ฉันจะเขียนให้ดีๆเลยล่ะ แค่ไม่เขียนชื่อเธอเท่านั้นเอง ที่เธอเอาเปรียบฉัน ถึงเวลาเอาคืนแล้ว ดาวมหาลัยจี้ ลาก่อนนะ ขออนุญาตไม่ส่ง มีเงินแล้ว มีเงินเยอะจังเลย ซื้อชุดที่ต้องการสัมภาษณ์ก่อนดีกว่า เดี๋ยวนะ เสื้อผ้ามีหลายขนาดไซส์นี้เลยเหรอ แล้วฉันจะรู้ได้ไง ว่าฉันใส่ไซส์ไหนกันล่ะเนี่ย คนที่ไม่เคยซื้อเสื้อผ้าใหม่เลย ไม่รู้ไซส์ของตัวเองเลยสักนิด ช่างเถอะไปดูหน้าร้านดีกว่า ว้าว คุณหนูท่านนี้มีรสนิยมดีจังเลย ชุดนี้เหมาะกับคุณมาก ก่อนซื้อชุดแต่งหน้าบางๆง่ายๆมาด้วย บวกกับจัดแต่งทรงผมเล็กน้อย ไม่คิดเลยว่าจะได้ผลออกมาดีเกินคาด งานชุดนี้เลยค่ะ รบกวนใส่ถุงให้ฉันด้วย สาวสวยหายากเลยนะเนี่ย วันนี้มีบุญตาแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ นี่ไม่ใช่เสื้อมั่วๆหรอกเหรอ นี่เธองานดีขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เสื้อมั่วๆ เธอคงไม่ใช่เสื้อมั่วๆหรอกใช่ไหม ตาบอดหรือไง ถ้าเกิดว่าเธอคือพวกแต่งตัวรสนิยมโอเวอร์นั่นจริง ฉันจะยืนกลับหัวสวมกระโปรงเดี๋ยวนี้เลย พวกนี้คือกลุ่มเพื่อนห้องเดียวกันกับจี้ชูหยวนนี่นา ลับหลังก็ปล่อยข่าวลือซุบซิบเกี่ยวกับเราไปไม่น้อย บังเอิญจังเลย ห่วงย่าหลิง ฮะ ใช้เสื้อมัวๆจริงด้วย เธอไปศัลยกรรมมาเหรอ เมื่อกี้ใครบอกว่าจะกลับหัวใส่กระโปรง พวกเธอเป็นพวกเดียวกับใครกันฮะ หมายความว่าไง นี่มันความสัมพันธ์แบบจอมปลอมชัดๆเย่น่าเกลียด ใส่แบบนี้เหมือนเด็กนั่งดิ้งในร้านเหล้าชัดๆ สกปรกชะมัด แถมทำให้ฉันเสียหน้าอีก คงจะอาศัยบารมีของคนอื่นมาอวดเบ่งจนชินสินะ กลางถนนยังจะทำแสดงนิสัยหมาๆแบบนี้ออกมาอีก วันนี้นับว่าเปิดโลกฉันได้ดีทีเดียว นางชั่วกล้าพูดแบบนี้กับฉันเลยเหรอ คอยดูเถอะ ฉันจะฉีกเสื้อผ้าแกออกมาให้หมด ว้า อุ๊ย ชานมร้อนๆแบบนี้ไม่ได้ถูกสำหรับคนอื่นเลยนะ เป็นไงบ้าง อยากดื่มหรือเปล่า นิสัยสาวน้อยคนนี้เผ็ดมากจริงๆ กลมกล่อมมีหน้าล่ะ ถึงเอาผู้อำนวยการอยู่ ท่านประธาน เมื่อกี้คุณยิ้ม ลู่มั่วเฉินยิ้ม นี่เป็นปฏิกิริยาครั้งที่สองของเขาตอนเจอกับเด็กสาวคนนี้ <laughs> หมอนี่ยิ้มจริงๆด้วยน่าสนุกน่าสนุกแถมยังจะซ่อนมันจากฉันอีกด้วย <laughs> ทั้งชีวิตกว่า100 ปียังไม่เคยเห็นนายยิ้มเลยอ่ะสาวน้อยคนนี้น่าสนใจขนาดนั้นเชียว นี่ออกมาข้างนอกอย่าใช้พลังจิตมั่วซั่วสิแล้วมาบอกว่าไม่ร้อนตัว เสวียมั่วมั่วแกคอยดูเถอะจะดูว่าแกกล้ากลับโรงเรียนหรือเปล่า คิดว่าจะเอาพวกเขาเป็นคู่ไว้ซ้อมมือซะหน่อยไม่มีคนต่อยตีเป็นสักคนเลยนี่สิ คุณหนูท่านนี้ได้โปรดช้าก่อน ผมชื่อเสี่ยวไคคุณชายของพวกเราให้เราไปส่งคุณกลับโรงเรียนนะครับ คุณชายของพวกคุณ ไฮสาวสวย เขาคือ ผู้ช่วยของคุณชายลั่ว หรือว่าคุณชายลั่วจะอยู่ที่นี่ ตอนฉันเจอกับคุณชายลั่วทีไรทำไมถึงไม่ใช่ตอนที่ทะเลาะกับคนอื่นก็ตอนที่ถูกผู้อำนวยการสั่งสอนได้ล่ะเนี่ย ดังนั้นเด็กนิสัยไม่ดีอย่างเรากำลังจะถูกลงโทษงั้นสินะ ก็จบไปแล้วนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ที่สำคัญมากๆๆๆกดติดตามคอมเมนต์ติชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้ากำลังใจและสนับสนุนผู้แปลได้ที่เพจมังงะแสนรักแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างแล้วนะคะในเพจยังมีมังงะสนุกๆให้น่าติดตามอีกหลายๆเรื่องเลยเข้ากำลังใจและสนับสนุนผู้แปลกันเยอะๆนะคะผู้แปลจะได้มีกำลังใจในการทำผลงานออกมาให้พวกเราได้รับชมกันบ่อยๆนะคะ